อ่ะโอเคผมขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับอยู่กับช่อง Fanta TH อยู่กันในเกม Zone4 Extreme นะครับผม โอเคผมวันนี้นะครับเราจะมารีวิวนะครับผมรีวิวตัวละครคิบุสจินะครับผมก็ รีวิวตัวละครนะผมมาเป็น ID ที่2นะผมก็ขอบคุณมากครับที่ไว้ใจกันนะครับผมก็ เราก็จะมารีวิวทั้งตัวเลยนะทุกคนนะว่าใส่อะไรนะผมครั้งที่แล้วเป็นผมรีวิวเป็นตัวมิวซ่าไปนะผมมิวซ่าก็เป็นสมดุลนะครับผมใครที่ยังไม่ดูก็เดี๋ยวผมจะแปะไว้ขวามือเลยนะ โอเคตอนนี้ครับผมเป็นตัวของคิบุสจินะครับผมคิบุสจิจะเป็น overload นะครับผม overload นะครับพอ88นะผมอ88ลูกแก้วเขียวนะเอ้ยลูกแก้วเหลืองนะ หน้าอ102นะผมมืออ94เขียวเหลืองหมด12เหลืองหมด12นะผม82นะอ102นะผมเสื้ออ104ครับขาบวก13นะครับ ประดับอ166ครับผมเหลือง12นะครับผมแล้วก็มีหลังนะผมอ151ขาบวก11แหวนนะผมอ100นะผมเหลืองบวก12นะครับผมต่อไปนะฝั่งแคสจะเป็นใส่เป็นแหวน วานไทอันติเมตนะผมเป็นอ102นะผม ประดับเป็นประดับหูฟังอ100นะผม ใส่เป็น ออร่าวานไทนะผมอ100นะครับผมแล้วก็มีกางเกงวานไทอ100นะผมเสื้ออ102นะผมแล้วก็ มือเท้าจะเป็นอ100ของสไปเดอร์แมนนะผมแล้วก็ หัวแกะอ131นะผมแล้วก็มี หน้า Immortal นะครับผมอ132นะครับผมก็ status ตามนี้ครับผม4,200นะ แล้วก็สเปรย์3.4ไอ้3,400นะผมแล้วก็เลือด16,000นะครับผม SP 12,000นะผมคีธรรมดา65คี damage 152นะครับ ก็ประมาณนี้นะ skill บวก9บวก9นะบวก9บวก9บวก8บวก9นะครับประมาณนี้ skill ก็ปกตินะ โอเคครับผมเดี๋ยวก็ไปดูฉายาหน่อยเอาอะไรไปดี ฉายาผมขออนุญาตใส่เป็น พอไม่มีแฟนตาติก็ใส่เป็นนี้แล้วกัน สัตว์เลี้ยงก็เป็นคี damage 5.2 แล้วก็ H ธรรมดา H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  ตีแรง 53 นะครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะ ไปเดี๋ยวเราไปลองลงดูผมจะรีวิวแบบไวๆนะ รีวิวก็คือเป็นสายนินจานะนี่นะก็ผมจะเหมือนเดิมนะในการรีวิวก็ ลงซับนะครับผมแล้วก็มี ลงวอลแล้วก็ PP สักตาหนึ่งโอเคเนาะ ถ้าโอคีย์บอร์ดผมดังแน่เลยวะ คีย์บอร์ดดังขออภัยนะครับผม ตึกตึก โอ้โหโหลดนี่เท่จริงๆเลยทุกคน ยิงดูดิดูการยิงดูการยิงดิโคตรเท่เฮียรีวิวดีนะผมไม่ค่อยได้รีวิวนะ แล้วยิงไง บึ้ม โอ้เท่ทุกคน โอ้โหคีย์บอร์ดดังจัดนะขออภัยด้วยนะเสียงคีย์บอร์ดดังนะ แต่ผมยิงเลยแล้วกันยิงเลยจะโดนนะวะมันต้องมาตรงกลางวะ ยิงตรงกลางเนี่ยตายหมดแน่นอนโอ้โห โหดเกินตีเป็น2นะไม่รู้ว่ากี่บาทนะทุกคนก็ไปเอาคำนวณดูนะ ประมาณนี้ บุ้ม บุ้มหมดครับ ไอเอาไม่หมดว่ะ จิ้มเลย กูเล่นผิด ยิงโอ้โห โอ้เราต้องยิง ใกล้ๆอยู่นะทุกคนมันระเบิดก็จริงนะแต่มันต้องยิงใกล้ๆว่ะ หมุนมาแล้วครับแล้วยิงเอ้าเฮ้ย หมุนมาแล้วยิงตรงกลางเลยบึ๊บแหมมันไม่ค่อยนี่นะเห็นไหม นี่ไงจิ้มไงโอ้ จิ้มพอ จิ้มพอ จิ้มพอโอ้โหไว้บวกโคตรแพงตอนนี้ต้องเก็บไว้บวกนะ เฮ้ยทันไหมนะเฮ้ย โอเคเก็บทันอยู่นะ ก็ถือว่าเท่เท่โอโหลดนี่ใช้เงินช่วงนี้ราคากำลังถูกด้วยนะ ราคากำลังลงมาด้วยนะ ถือว่าทุกคนก็น่า จับตามองนะโอเวอร์โหลดตอนนี้บวก7มัน 5,000 ต้นๆถึงหรือเปล่าไม่รู้เนี่ย 5,000 ถึง 6,000 เองนะบวก7อะ ประมาณนี้ครับดูครับแป๊บเดียวครับเคลียร์อย่างไวนะ โอ้น่าจะไปลงดันเกมเนาะให้ทุกคนดูเลยเนาะ ลงอันนี้ทำไมวะแย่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  กะจะยิงเขากะจะยิงเขา นี่ไง มาทุกคน มันยิงบอสตายแล้วครับแต่ผมไปดูอีเสาให้ทุกคนดูว่ามันอีเข้าเยอะไหมนะพวกคิด 4,200 นะ รีวิวแต่ของมิวซ่าไปมิวซ่านี่คือสมดุลนะสมดุลจ๋านะห้องแดงนี่ยังเถื่อนนะของมิวซ่านะ แต่ดูมาดูของคิบุบ้างครับว่าโหดขนาดไหนนะ เข้ามุมครับโอเวอร์โหลดเข้ามุมแล้วยิงครับปุ๊บมันจะหมดครับเห็นปะ มันจะหมดครับเข้ามุมแล้วยิงมันจะหมดเลยครับเกลี้ยงตัวเลยครับ มาทุกคนถึงบอสละภายใน1นาที32วินาที ดูจีบอสตายวะเนี่ย บอสยิงงี้ก็เรียบร้อยดิบอสตายแล้วอย่างเงี้ย บึ้มโอ้โหบอสตายครับมองไม่เห็นบอสด้วยผมอีเลยอ่ะ เฮียแรงจริงๆ อันนี้ไม่มี นี่ไงบนดีไงอ๋อบนดีอย่างเงี้ยเหรอ จบ บนดี ประมาณนี้ครับทุกคนเดี๋ยว ไปเจอกันที่โจ๊กเลยครับผม let's go ทุกคนโจ๊กละเดี๋ยวเรามาดูกันโจ๊กว่าจะเป็นยังไงนะ ก็ถือว่าไม่ธรรมดาเหมือนกันนะโจ๊กอะโจ๊กเยอะเตะตายหมดละ มาดูโจ๊กกันครับผมไม่รู้ว่า PVP จะมีห้องมันตอนนี้ 9:30 นะ ผมว่าน่าจะยากกว่า PP ไม่ค่อยมีห้องแน่ๆเลยว่ะ เอ้ากูยิงอะไรของกูเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เอ้าอะไรของกูเนี่ยเฮ้ย ได้ไหมเนี่ย10 20ไหม เกินครับเรียบร้อยได้ A เลย ขอโทษขอโทษแม่งวืดว่ายิงไม่โดนน่าจะเดินก่อนลืมไปว่าต้องเดินตรงกลางก่อน โอเคครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะในการลงดันนะต่อไปครับผม ขออนุญาตไปตีป้อมนะผมตัดภาพไปตอนตีเสานะครับผม let's go อ่ะมาครับทุกคนขออนุญาตเหลาเสาจนแตกก่อนนะครับทุกคนแล้วก็ SP 12,000เหมือนเดิมนะทุกคนเนาะเดี๋ยวผมจะ ตัดภาพให้ดูว่ามันอีเสาเข้าขนาดแรงขนาดไหนนะทุกคนนะแล้วก็ บั๊กอะไรเงี้ยเท่าไหร่นะผมก็บั๊กไม่เป็นหรอก overload อ่ะเดี๋ยวตัดภาพเลยครับผม let's go อ่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะไปอีเสาให้ทุกคนดูนะว่า มันอีเข้าขนาดไหนนะผมทุกคนตอนนี้ก็มีคนมาด้วยนะ โอเคครับผมก็เดี๋ยวมาดูกันนะ6 ล้านนะ ผมขออนุญาตยิงจ่อๆก่อนเลยไหมยิงจ่อๆก่อนเลยนะเอาเส้นนี้แล้วกัน บุ๊บ โอ้ยเข้าไป300,000นะทุกคน จุดนี้ครับจุดนี้ บุ๊บ บุ๊บเข้าไปเท่าไหร่อะแสนเดียวเองเหรอเอ้า ยิง โอ้ย300,000อยู่นะ จุดหลัง ยิง อันนี้เข้ามาแสนเดียวครับทุกคนก็ประมาณนี้ ก็เดี๋ยวเราตัดภาพไปตอนมานาเต็มหลอดนะครับทุกคนนะ ทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันนะผมจะยิงตรงตั้งแต่ตรงนี้นะจะถึงไหมนะทุกคนนั่นนี่นะแบบขีดนี้นะ ดึกว่าไหมนี่อ่ะดูทุกคน โดนไป290,000อ่ะโอเคทุกคนเดี๋ยวผมจะยิงข้างล่างให้ทุกคนดูนะข้างบนด้วยนะ มา มุมล่างนี้เขาวิ่งกันมาครับทุกคนประมาณนี้วิ่งมาครับม้วน ทุกคนนี้ครับตัวกันดึกกันม้วนหน้าไปครับปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บยิง บึบ โอ้โหอันนี้โดนไปเท่าไหร่อ่ะ500,000ครับจังหวะนี้ จากเลข9ป่ะเอ้ย ตัว300,000นี่หว่าวิ่งมาตรงนี้ครับ จุดบั๊กหรือเปล่า บึบโอ้โห300,000ครับผมประมาณนี้ครับ ในการยิงก็เดินมาเรื่อยๆครับจังหวะนี้ยิงมาครับเดินมายิงครับปรับ300,000 3ดอกติดครับจังหวะนี้เดินมาครับตื้อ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 ยิงตรงไกลๆครับจังหวะนี้ถึงว่า บึบ300,000ครับไอ้ขี้กูยิง300,000ติด3-4ดอกโอ้โหของจริงประมาณนี้ครับผม300,000ใส่4ดอกติด โอเคครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะ เดี๋ยวอีกสักรอบนึงอ่ะเดี๋ยวตัดภาพอีกสักทีนึงจะไป PVP แล้ว มาทุกคนก็จะเต็มละเดี๋ยวขออนุญาตรอบนี้ก็น่าจะหมดแล้วนะเพราะว่าวอลเหลือ1 นาที โอเคเดี๋ยวผมจะไปยิงข้างบนให้ดูด้วย เมื่อกี้ต้องยิงบั๊กประมาณ300,000นะยิงไม่บั๊กก็100,000นะของคีบูนะผมไม่รู้ว่าผมยิงบั๊กเป็นหรือเปล่าไม่รู้มั่วเหมือนกันอ่ะ ข้างบนครับผมก็ประมาณนี้ครับไป เดี๋ยวเรายิงมาครับถ้าวิ่งมาจากทางนี้นะ วิ่งมาครับผมม้วนหน้าครั้งทีนึงครับผมเดินมาจังหวะนี้แล้วยิงครับ โอ้โหโดนไป290,000ครับเลยมาตรงกลางครับจังหวะนี้จุดบั๊กครับยิงครับ นี่ครับ300,000ครับจุดบั๊กก็เป็นเหมือนกันนี่หว่าแล้วตรงกลางครับยิงครับ นี่ครับ100,000ก็วิ่งมาจังหวะนี้หนีครับหนีมาครับผมยิงจากข้างหลังครับผมจังหวะที่สุดยิงจากข้างหลังครับเพื่อให้โดนตัวกันด้วย ปุ๊บโดนไป200,000 120,000โอเคครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับผมประมาณนี้เลยโอเคครับผมก็เดี๋ยวขอจะตัดภาพไปตอน PVP แล้วกันเนาะ Let's go ทุกคน อ่ะโอเคครับทุกคนก็นี่ครับผมก็มาในห้อง PVP เรียบร้อยแล้วทุกคนเดี๋ยวเรามารีวิวให้ดูว่า เราจะโหดขนาดไหนครับ Overload นะครับผมมาดูกันเลย Let's go ลุยฟู เฮ้ยเฮ้ยยังกูตายเลย ข้อเสียก็คือบางจัดๆข้อเสียของเขาก็คือบางโคตรบางนะครับแต่เขาตีแรงมากนะ เนี่ยคือโดนทีมผมตายเลยมั้งเนี่ยมันแรงมากนะครับผมก็คือ ข้อเสียของตัวถึกนะครับผมก็ประมาณนี้แล้ว W ครับ W ครับผมเราเกียนครับผม W ใส่หน้านะครับ เรายิงครับนี่ไง นี่ไงไม่มีธรรมดาอยู่แล้วผมอะ โอ้ยสวยครับมาเต็มหลอดครับผมจังหวะนี้ แล้วต่อยครับต่อยครับตายครับจังหวะนี้เรียบร้อยสวยงามมาตามแท้ โอ้โหไม่ได้ W เลย แล้วยิงโอ้โหยิงไปไหนอะเฮ้ย แล้วยิงครับผมจังหวะนี้ แล้ว W มา W กลับครับ อ้าวโดนลัดเฉย โอเคครับทุกคนว่าเล่นมันบางมากมันบางมากครับคือข้อเสียคือบางมาก คือโดนทีมก็ตายอ่ะเล่น PP อ่ะแล้วกูอีไปไหนวะอ๋อเขาจับทีมเฮ้ย แล้ว W ใส่หน้าเลยครับผม ผมแม่งไม่ชินกับตัวตีว่ะส่วนมากผมเล่นตัวถึกไง ไม่ชิน โอ้โหไรเดอร์ครับ โอ้โหทีเดียวหายหมดแรงเหมือนกันนะ เนี่ย โอ้โหแตก ไหมแตกไหม จิ้ม ข้อแก้มันก็คือต้อง W อย่างเดียวนะตัวนี้ เรายิงไปดิเนี่ย คีบูมันก็โหดเหมือนกันนี่หว่า แล้วไม่เขาเสียได้ไงตัวเขาโหดขนาดนี้แม่ไม่แบกกันหน่อยวะ เรายิงดินะยิงไปใส่หน้าเอ้า บุกตึกตึกตึกตายเลยครับโคตรแรงครับ นี่โอ้ สวยสวยตีเลยนานาเยอะๆตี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  ตีมาตีมา โอ้โหหายโอ้ยคิวไม่ทันว่ะ แล้วยิงไปเลยในวันนี้โดนอยู่แล้วครับยังไงก็โดนครับ ยิงไปดิโดนไหมโอ้โห โอ้โห ยิงไปดิเนี่ย โอ้โห ยิงใส่หน้าไปเลยยิงใส่หน้าไปเลยทุกคน เฮ้ยจบจบจบแล้วยิงใส่หน้าไปเลย W โอ้โหแล้ว W ทำไมเนี่ยตายเลยกู อ่ะโอเคครับก็ประมาณนี้แล้วกัน ก็ขออีกสักตาแล้วกันนะแม่งสนุกว่ะมันมาก ตัดภาพไปตอนที่ PP รอบนึงนะครับทุกคน let's go มาโอเคครับรอบที่2ครับทุกคนมาดู let's go ลุยฟู อุ้ยเตะทีเดียวตาย2เลย อุ้ยสวย อ่ะ เรียบร้อยเลยตายเลยเฮ้ยให้เขาทีมเฮ้ย ตายตาย ยิงไม่ดีเนี่ยจังหวะเนี้ย โอ้เล่นโคตรมั่วเลยผมอะ อ่ะยิงไปไหนอะ ตาย ยิงไปดิโอ้โหโดนอยู่แล้ว ตาย หลบได้ W ดิครับรออะไรอ่ะ เธอ ลำไทยเก๊กใส่กันเลยครับผมซอยจุ เออเหอะไม่ได้สู้ต่อ แล้วยิงไปดิจังหวะนี้หมอนไส้ เฮียเขายิงมาสวนนี่ โอ้เรียบร้อยเลยตายครับตัว W นี่คือข้อเสียครับ จะไม่ได้มานาเพิ่มนะครับ โอ้มานาเต็มหลอดสวย จิ้ม จิ้ม โอ้โหจะรอสักหน่อย แล้วยิงไปดิวันนี้ ยิงไปดิจังหวะนี้ โอ้โหโดนว่ะ เฮ้ยอ้อ ยิงเลยดิ โอ้โหอะไรวะผมไม่โดนตลอดเลยวะ ตายต้อง W อ่ะทุกคนโคตรเกรียน โอ้หลบไม่ทันอะไรวะเนี่ย ยิงไปดิเนี่ยเอาไม่โดนได้ไงวะ ตึก ยิงใส่หน้าไปดิเนี่ย ตาย ยิงใส่หน้าไปดิเนี่ยตาย น่าจะแพ้ทุกคนเราแพ้ว่ะ อะไรวะที่หนึ่งขนาดนี้เราแพ้ว่ะ โอ้มานาหายหมดเลยลืมดูมานาไอ้แมวเอ้ย บอก โอ้โหสวยเพื่อน โอ้แพ้ทุกคนก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะ ในการรีวิวนะครับผมเซต Overload นะผม ID นะผมหรือตัวละครคิบุสจินะผมก็ขอบคุณพี่ไอซ์มากนะที่ให้ผมมารีวิวครั้งนี้นะผมก็ขอบคุณมากนะผมก็คลิปนี้ก็ ประมาณนี้ครับผมใครอยากให้ผมรีวิวตัวใครหรือ ID ใครก็บอกได้นะถ้าผมรู้จักหรือเขาเรียกว่าไง เขาเชื่อใจนะคนยากมากใครที่ไม่ดีใครได้นะโอเคครับผมคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกัน ก็ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งในช่อง Fanta TH ด้วยครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนผมเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ
You there by my side.